พร้อมหรือยังนีออน พร้อมมาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ แล้วคุณล่ะมาสเตอร์ เตรียมของเรียบร้อยแล้วล่ะ เยี่ยม ถ่าน แอนิสเทถ่านลงไปในเตาเสียงดังตุบใหญ่ เตาย่าง ที่เหลือฝากด้วยนะนีออน ด้วยความยินดีค่ะ รวมพลัง ไฟ หุงไฟต่อไปจนกว่าถ่านจะติดนะ ได้เลย เม็ดเหงื่อไหลย้อยผ่านหน้าผากนีออน ไม่ต้องทำงานก็ได้ ปืนแก๊สก็มี เงียบหน่อยผู้บัญชาการ ไม่เห็นหรอว่านีออนตั้งสมาธิอยู่ นายเอาไม้เสียบกับวัตถุดิบมายังอะ เอามาครบแล้วล่ะ ลูกค้าเราชอบกินคนละอย่างกันนะ เพราะงั้นต้องทำให้ตรงตามที่แต่ละคนชอบนะ ติดแล้วค่ะ เยี่ยมเลย ผู้บัญชาการนายเอาของเสียบไม้ไปนะ ส่วนนีออนเป็นคนย่าง แล้วเธอจะทำอะไรล่ะ แอนิส ฉันก็จะรับแขกไง ใช่ว่าบนเกาะมีลูกค้าเยอะแยะสักหน่อย ขอประกาศว่าร้านบาร์บีคิวของเรา เปิดแล้ว ขอสแปนไดมินเสียบไม้ได้ไหม ได้เลย สแปนไดมินหนึ่งผู้บัญชาการ จัดให้เดี๋ยวนี้ แต่ขอถามหน่อยเถอะ อุตส่าห์ถ่อมาถึงนี่ เธอจะกินสแปนดามินไปทำไมกัน เรามีทั้งเนื้อกับผักสดๆ ที่หากินได้บนพื้นผิวเท่านั้นนะ อ้าว จริงเหรอ อืม งั้นฉันขออีกไม้เป็นแบบคอมโบได้ไหม ผู้บัญชาการ เอาเป็นสแปนดามินหนึ่งกับคอมโบอีกหนึ่ง โอเค ถ้าเป็นไม้แบบคอมโบ ฉันก็เลือกวัตถุดิบได้ตามใจตัวเองพอควร ก่อนอื่นก็เนื้อฉ่ำๆเบิ่มๆ แล้วก็ปลาหมึกเด้งๆ เดี๋ยวก่อน ปลาหมึกนั่นไม่เอาได้ไหม อ้าว นึกว่าเธอเกลียดแต่ปลาดาวซะอีก ปลาหมึกก็ไม่ชอบเหมือนกันเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก แค่ว่าเนื้อสัมผัสมันออกจะ หืม ไม่ค่อยได้ยินเธอเลย มันน่าแหวะนิดหน่อย มันกระแดะนิดหน่อย ฉันบอกว่าไม่ชอบเนื้อสัมผัส มันนิ่มๆยุบๆ ปลาหมึกปลาดาว ฉันเกลียดหมดนั่นแหละ โทษที เผลออารมณ์ขึ้นไปหน่อย นี่ค่ะ สองไม้ย่างสุกกำลังดี ขอบใจนะ หลังรับสเปนดามินเสียบไม้กับอีกไม้แบบรวมมิตรที่ไม่มีปลาหมึกกับกุ้ง เอ็มก็เดินจากไปอย่างอายอาย สวัสดีจ้า ว้าว หอมน่าอร่อยจัง ยินดีต้อนรับ อยากได้แบบไหนล่ะ อะไรก็ได้ที่ใส่ต้นหอม เธอเอาด้วยไหมเปปเปอร์ ไม่ ของฉันไม่ต้องใส่ต้นหอมเลย ตายจริง เธอไม่ชอบต้นหอมหรอ ไม่อยากรู้ว่าเธอเลือกกินด้วย อิอิ ฉันแค่ไม่ชอบกลิ่นน่ะ ใครจะไปรู้ ต้นหอมบนพื้นผิวอาจมีกลิ่นต่างออกไปก็ได้นะ เธอว่างั้นหรอ ลองชิมของฉันดูสักคำสิ เออ ถ้าไม่อยากชิมก็ไม่ต้องหรอก เปล่า ไม่เป็นไรหรอก ลองดูก็ได้ แต่แค่คำเล็กๆนะ ต้องอย่างนี้สิ ได้แล้ว แมรี่ ขอบคุณนะ นี่ของเธอนะ เปปเปอร์ งั้ม เป็นไง ฉันไม่ถูกโรคกับต้นหอมจริงๆนั่นแหละ งั้นเชียว ก็ได้ งั้นของเปปเปอร์ไม่ใส่ต้นหอมนะ ได้เลย ได้ยินนะผู้บัญชาการ ได้ยินแล้วจัดให้เดี๋ยวนี้ ขอบคุณนะ ราพี มากินสักไม้สิ ไม่ดีกว่า ฉันไม่ยอมรับคำปฏิเสธหรอกนะ เราจะมีโอกาสได้กินอาหารจากพื้นผิว พร้อมชมวิวทะเลไปด้วยอีกเมื่อไหร่กัน อีกอย่างผู้บัญชาการเป็นคนเตรียมบาร์บีคิวเองด้วยนะ แถมยังมีนีออนย่างให้ออกมาดีเลิศอีก ไม่มีอะไรอร่อยกว่านี้แล้ว เอาละ จัดการเลยนีออน ได้เลยค่ะ พลังไฟ ระเบิด เปลวเพลิงพวยพุ่งขึ้นจากเตาย่าง จงประจักษ์ถึงอำนาจแห่งพลังไฟ รอลิ้มลองบาร์บีคิวรสเลิศชวนน้ำลายสอที่จะออกมา กลายเป็นถ่านไปแล้ว เกือบทึ่งเลยนะเนี่ยที่เธอทำมันไม่ได้ขนาดนั้น ฮ่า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  ฮ่า ก็ได้ ฉันเอาไม้หนึ่ง จัดไป เราจะเติมรักอันอ่อนโยนให้เยอะๆเลย เธออยากกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า แล้วก็ถ้าไม่อยากได้อะไรก็บอกนะ ฉันกินอะไรก็ได้ โธ่ น่าเบื่อชะมัด จู้จี้เรื่องกินสักนิดน่ารักออกไม่รู้หรอคะ ฉันกินได้ทุกอย่างจริงๆนะ ก็ได้ งั้นเราขอทำตามใจเลยนะ แค่ใส่ต้นหอมมาด้วยก็พอ ฮ่า เห็นนี่น่ารักจัง ราพี อะไรก็ได้ ใส่ต้นหอมไม้หนึ่ง ผู้บัญชาการ จัดไปครับ ไม้นี้จะย่างให้อร่อยเป็นพิเศษ เพื่อคุณเลยนะ ราพี แค่ย่างตามปกติก็พอแล้ว ก็ได้ ป๊า ยากกว่าที่คิดนะเนี่ย พูดอีกก็ถูกอีก ถ้าไฟแรงไปก็ไหม้หมด ถ้าไฟอ่อนไปก็ต้องย่างเป็นชาติกว่าจะสุก ไม่ง่ายเลยค่ะ ทุกคนชอบกินต่างกัน แต่ทำไปส่งๆตามใจชอบก็ไม่ได้ ชักเริ่มเข้าใจละว่าทำไมร้านอาหารถึงต้องมีเมนูชัดเจน แต่ก็ยังสนุกดีใช่ไหมล่ะคะ แน่นอน รู้สึกเหมือนเป็นเจ้าของธุรกิจเลย ได้รู้ว่าใครชอบหรือไม่ชอบกินอะไรก็น่าสนใจดี ทำงานหนักน่าดูเลยนะ ฉันมีอะไรจะให้ น้ำอัดลมเย็นเจี๊ยบให้แอนิส กับน้ำใส่น้ำแข็งให้นีออน ว้าว นายนี่แสนดีที่สุดเลยผู้บัญชาการ ขอบคุณค่ะ อ่ะต้องอย่างนี้สิ ไม่มีอะไรเยี่ยมไปกว่าน้ำเย็นๆ หลังทำงานมาทั้งวันแล้ว เธอพูดเหมือนเราจะหยุดกันแล้วงั้นแหละ ยังมีลูกค้ารออยู่ข้างนอกอีกหลายคนเลยนะ โอ๊ะ อุ๊ย เกือบเผลออู้ไปซะแล้ว ขอบคุณที่ช่วยเตือนสติฉันนะคะ พวกเธอไม่ต้องพักแน่หรอ ค่ะ ไม่เป็นไรหรอก ถ้านายพร้อมแล้ว เราก็มาต่อกันได้เลย โอเค มาลุยกัน เยี่ยม จัดไป หอมมาก อืมๆกินอะไรดีนะ ยินดีต้อนรับ นี่เมนูเลือกได้ตามสบายเลย น่าอร่อยทุกอย่างเลย จะสั่งหลายรสพร้อมกันเลยก็ได้นะ งั้นฉันเอากุ้งเยอะๆไม้หนึ่งแล้วกัน โอเค แล้วเธอล่ะพริมา ครับ นี่ อืม ข้าวโพด โอเค ครู่ต่อมา งำงำ อร่อยหลุดโลกไปเลย พอกลับไปแล้ว ฉันคงลืมไม่ลงแน่ หืม ทำไมมีข้าวโพดกองอยู่ตรงมุมนั้น อ๋อ พวกนั้นน่ะเหรอ ฉันเผลอทิ้งไว้ข้างนอกน่ะ มันเลยแห้งหมด แต่เอาไปโยนไว้ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวค่อยทิ้งทีหลัง เหรอ อืม ฉันจะทำอะไรอร่อยๆ ให้เป็นการตอบแทนที่พวกเธอย่างบาร์บีคิวอร่อยขนาดนี้ให้ฉันละกัน ขอหม้อกับน้ำมันสักนิดหน่อยได้ไหม คุณจะทำอะไรหรอ ดูให้ดีล่ะ เย็นเทน้ำมันลงหม้อ แล้วใส่ข้าวโพดแห้งลงไป เธอจะทำเป็น ชู มันจะเริ่มระเบิดแล้ว เริ่มอะไรนะ ว้า ว้าย กะแล้วว่าเธอจะทำเป็นป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น ต้องใช่แน่ค่ะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าป๊อปคอร์นเขาทำกันอย่างเนี้ย อีกเดี๋ยวก็จะระเบิดกันใหญ่ ปิดฝาไว้ดีกว่า พริบตาที่เหยียนปิดฝาหม้อ เมล็ดข้าวโพดก็เริ่มระเบิดเสียงดัง เหมือนดอกไม้บานเลย สวยจัง เธอรู้วิธีทำป๊อปคอร์นได้ไง อยากทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ก็ต้องรู้จักผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้รอบด้าน ครบทุกรายละเอียด แต่ก็นะ ผลิตภัณฑ์อาหารบนพื้นผิว ออกจะต่างจากอย่างอื่น เอาเป็นว่าระหว่างนั้น ฉันก็รู้วิธีทำป๊อปคอร์นมาแล้วกัน อยากกิน เสียงระเบิดหยุดไปแล้ว น่าจะเรียบร้อยละ ถือซะว่าแทนคำขอบคุณสำหรับบาร์บีคิวอร่อยเหาะที่พวกเธอทำให้แล้วกัน ลองชิมดูสิ เย้ ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ อืม มีให้เลือกหลายอย่างเลยนะ แต่มีอย่างหนึ่งที่ฉันรู้แน่นอน เลือกของที่รู้จักดี ยังไงก็ไม่มีพลาด ขอสแปนดามินเสียบไม้สอง เธอจะกินเองทั้งสองไม้เลยเหรอ ไม่ใช่อยู่แล้ว แต่ให้โวนไม้หนึ่งตั้งหาก โอเค เราจะรีบทำให้นะ อืม มีอะไรเหรอ วอน หรือว่าแก ไม่อยากกินสแปนดามินเสียบไม้เหรอ โอ้โห เอาเถอะ เราอุตส่าห์มาถึงที่นี่ แต่สั่งของที่แกไม่อยากกินคงไม่ดี แกอยากกินอะไรล่ะ ปลาหมึก กุ้ง ข้าวโพด ต้นหอม เนื้อ นี่ บอกกันตรงๆ ไม่อ้อมค้อมเลยนะ แกอยากกินแต่เนื้อเลยเหรอ ไม่เอาอย่างอื่นเลย โอ้ย ให้ตายเถอะ ฉันเลี้ยงแกมาดีกว่านี้นะ แกเป็นพวกเลือกกินตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ไม่เป็นไรหรอกนะ เธอกับโวเดินทางมาตั้งไกล ตามใจเขาหน่อยก็ได้ งั้นก็สเปนดามินหนึ่งไม้ กับเนื้อหนึ่งไม้นะ อืม ตามนั้น หวนเห่าระริกอย่างร่าเริง ท่าทางดีใจสุดขีด ได้แล้ว ขอบคุณนะ งำงำ อร่อยมาก ลูกค้าพอใจ ฉันก็มีความสุข อืม เธอจะเอาอะไรล่ะ แองเคอร์ บอกตามตรงก็น่าอร่อยทุกอย่างนะ ยกเว้นปลาหมึกกับกุ้ง หรอ ที่จริงฉันอยากลองชิมปลาหมึกดู แต่ปลาหมึกกับปลาดาวเป็นเพื่อนรักฉันนี่นะ ฉันรู้ว่าเธอรู้สึกยังไงนะ แต่ปลาหมึกเนี่ยอร่อยจะตาย รสชาติมันมีเอกลักษณ์มาก ฉันเลยอยากลอง งั้นแมสเอาปลาหมึกนะ แล้วไม้เซอร์ไพรส์จากเชฟให้แองเคอร์ ก็อย่าใส่ปลาหมึกกับกุ้งก็พอ เดี๋ยวจัดให้ หอมมากเลย น่าอร่อยจัง ขอบใจนะ ง่ำ น่ากินมาก แม่เจ้า ไม่อยากเชื่อเลยว่าโลกนี้จะมีรสชาติที่วิเศษแบบนี้ เราไปออกผจญภัยหาของกินอย่างอื่นบนพื้นผิวกันเถอะ เป็นไงบ้างแองเคอร์ อร่อยเลิศ หลุดโลกไปเลย ฉันยินดีไปผจญภัยกับเธอเลย ปลาหมึกนี่อาหารทิพย์ชัดๆ ลองสักคำไหม อืม ไม่เอาดีกว่า เธอกินไปเถอะ งั้นก็ตามใจ ฉันไม่บังคับหรอก แอนิส ขออีกสามไม้ได้ไหม ฉันขอด้วย ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง เราใช้ของในคลังจนหมดต้องปิดร้านแล้ว สำเร็จ ทำได้ดีมากทุกคน ดับไฟทำความสะอาดกัน เดี๋ยวสิผู้บัญชาการ เราทำงานกันสายตัวแทบขาดมาตั้งหลายวัน ก็ควรได้กินกันสักไม้ใช่ไหมล่ะ แอนิสยกบาร์บีคิวสามไม้ที่เสียบวัตถุดิบไว้เต็มขึ้นมา ไหนเธอบอกว่าเราใช้ของไปหมดแล้วไง ฉันกะแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้เลยแบ่งเอาไว้นะ นีออนย่างให้หน่อยได้ไหม ได้เลย จะทำให้อร่อยเหาะไปเลย ดูดีจัง ต้องย่างทั้งวันทั้งคืน ไม่มีโอกาสได้กินเองบ้างเลย ทรมานสุดๆ ฉันตั้งใจมากตอนย่างให้คนอื่น จนไม่เคยสังเกตเลยค่ะ ว่ามันหอมขนาดไหน ทุกคนยกบาร์บีคิวขึ้นมานะ กิน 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 งำงำ จะบอกว่าเราทำของอร่อยขนาดนี้ให้ทุกคน แล้วพวกนั้นไม่เคยแบ่งให้เรากินเลยหรอ ใจร้ายมากค่ะ อร่อยจริงๆ รู้สึกเหมือนเราพลาดบาร์บีคิวชั้นเลิศไปซะเยอะเลย เปิดร้านครั้งหน้าต้องนึกถึงเรื่องนี้ด้วยแล้ว ก็ใช่แหละ แต่ ในแง่ดี ฉันก็รู้สึกว่าควบคุมพลังไฟได้ดีขึ้นจากเรื่องนี้เลยนะคะ การปรับพลังไฟแบบละเอียดอ่อนในระยะใกล้แค่นี้ ทำได้ไม่ง่ายเลย คุณล่ะคะ สนุกหรือเปล่า แอนิส อืม ก็คงงั้น ร่วมมือทำงานกับพวกเธอก็สนุกดี แถมเหมือนได้หัวคิดทางธุรกิจด้วย ครั้งหน้า ไม่ทำบาร์บีคิว แต่ขอเป็นอะไรที่สุดยอดกว่านี้กันเถอะค่ะ ก็ดีนะ นายเองก็ยินดีร่วมงานกับเราอีกใช่ไหมผู้บัญชาการ แน่นอนอยู่แล้ว เย้ ต้องสนุกแน่ จู่ๆก็รู้สึกล้าขึ้นมาเลยฮะ เพราะว่าเธอไม่ได้ตั้งสมาธิกับการย่างแล้วไง ไปพักกันเถอะ โอเคค่ะ เรากลับเข้าที่พักพร้อมเสื้อผ้าที่ติดกลิ่นบาร์บีคิว ใจเปลี่ยนไปด้วยความคาดหวังถึงการผจญภัยในโลกแห่งอาหารครั้งถัดไป และแล้วการเปิดร้านบาร์บีคิวครั้งแรกของเราก็จบลงอย่างประสบความสำเร็จงดงาม Barbecue Master จบ